สวัสดีครับ FC แฟนช่องนะครับของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ กับความฝันของคุณพ่ออุดมนะครับ คุณพ่ออุดมเพิ่นก็ฝัน ได้ตัวเลขมา2งวดติดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่3นะครับ ความฝันของคุณพ่ออุดม เพิ่นจะตีความฝันเป็นเลขตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่ออุดมนำกันเนาะ
ตาไม่เฮ็ดงานอยู่นี่ ตาฝันได้สามงวดแล้วตีจ้ะ
นี่งวดที่สาม
ครับเนาะ
นี่งวดที่สามงวดคือว่างวด478นั่นก็สามตัวเลยบ่
สามตัวเลยบอกสามตัวเลย
ล่าสุดนี่ เป็นผู้หญิงมาบอก
อันนี้คือฝันตรงงวดดิตัวนี้ตรงงวด
ฝันเมื่อใดเมื่อใดพ่อ
ต้องงวดเลย
พอดีเลขออกแล้วก็ฝันเลยเนี่ยมึงเศร้ามาฝัน
โอ้
เพิ่นไปบอกบอกพ่อ
บอก
เป็นผู้หญิง
เพิ่นก็สิว่ามันคือปึกแต่กูบอกมันคาๆก็น่าสิวางได้ก็บ่จักว่าความฝันเนาะ
314โตสีใดพ่อ
สีแดงจึงๆเลยล่ะนี่ตัวนี้
มันเขียนให้เลยบ่
เขียนให้
ข่อยยังสิตัดสินใจอยู่นี่ข่อยว่าสิซื้อ5คูณ5มัน500คูณ500มันที่ตัวเลขนี่คิดว่า
โอ้
ในใจข่อยดีนี่ว่าสิซื้ออยู่นี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่างวดวันที่1ตุลาคม2566ที่จะถึงนี้ เพิ่นฝันว่าจังใดเนาะค่ะแล้วเพิ่นจะได้ตัวเลขตัวใดที่ว่า3ตัวแดงเจืองครึงนะคะท่านผู้ชม
ฝันเครื่องไปเลยฝันเลย อันนี้ว่าได้นั่นกันนี่คือมาบอกเขาตรงๆเลยดิ แต่ว่างวดนี้บอกต่องวดพอดีออกแล้วนี่มาบอกต่องวดนี่มันเสามาตีเพิ่นบอก
ใครมาบอกนั่นนะพ่อ
เป็นผู้ยิ่งเพิ่นมาเขียนให้
เป็นผู้หญิง
เขียนให้314เต็มๆเลยเด้นี่ตัวแดงยังครึ่งมาดีแต่ว่าจริงเท็จแค่ไหนบ่ฮู้เด้อพอความฝันเนาะ
งวดใดนี่ 314 งวดวันที่1
งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะงวดนี้
ตุลานี่
นี่ล่ะงวดใกล้ๆเฮานี่ล่ะ
โอ้
นี่ล่ะจะเบิ่งว่าสิเป็นจังได
ได้เลขแล้วบ่นี่
ได้แล้วผู้หญิงมาเขียนให้แต่ว่างวดมันหันด้วย
ผู้เฒ่าบ่
งวดหันมาเขียนให้ข่อยนี่ก็ผู้เฒ่ามาเขียนเด้ผู้หญิงผู้เฒ่าข่อยก็เลยว่า ถ้ามึงบ่เป็น เลข3ตัวข่อยได้ตีเป็น963เนาะ
ครับ
คันมันบ่เป็น63ก็สิเป็น64เด้อข่อยว่าจังซี่ข่อยก็เบิ่งซี่ล่ะ ตอนแนวข่อยก็คือว่าล่ะเนาะมันก็ บ่มีเงินมีทองสิไปซื้อคันแม่นผู้เพิ่นเล่นเลขเป็นนั่นติ
จ้า
มันมาสีเหลีย
ครับ
งวดมันออกกัน478นั่นก็บอก874บอกข่อยเนาะบอกเต็มๆเนาะบอกข่อยน่ะ
ป้าดงวดก้อนไปพุ่นน่ะ
874 เต็มๆเลยเด้
คือบ่เว้าสู่ฟังแหน่เที่ยวมาเฮ็ดงานก็ได้
โอ้ยเพิ่น กับว่าได้ฮู้จักกับเพิ่นปานใดนะก็เลยบ่ได้เรื่องเพิ่นก็บ่เลยบ่ได้เว้า
เพิ่นใดเพิ่นน่ะ
อันนี้ล่ะเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะ
เพิ่นเฮฮาน่ะบ่
เพิ่นมาถาม
ติ โอ้ยก็บ่ควักใส่เนาะพ่อให้ห้าเอ้ยข่อยฝัน
งวดตะกี้งวดก้อนๆที่มันที่ออก05เนาะ0ถึงมันออก605มงวันนั้น ก็มาบอกข่อยแต่ว่าก็บอก05ตัวเดียวเด้ข่อยก็ซื้อตัวเดียวได้05ก็ได้ ระบุพร้อมบนอย่างเดียวเท่านั้นซื้อ50 บาทถึกซ้ำ <laughs> ก็บอกเพิ่นก็บอกซั่นอีหลี
ผู้หญิงผู้เก่านี่บ่
เพิ่นบอก ผู้หญิง
ผู้เก่าแม่นบ่
ผู้เขา แต่ว่าบัด
ตามีแฟนบ่มีเมียบ่นี่
มีอยู่ย้ายก็ได้แต่ว่าหังบ่ได้อยู่นำกันเพิ่นให้เพิ่น้ไปอยู่นอนในบ้านเพราะว่าข่อยนอนหน้าผู้เดียวข่อยสิช่วงนี้คือว่าง่ายว่าข่อยจำศีลหานะ
โอ โอ้เข้าพรรษา
ข่อยเขาพรรษาข่อยสิบ่ให้ผู้ใดมาอยู่นำได้เดียว
ติ
นอนหน้าผู้เดียวแล้วก็ ยามกลางแลงมาก็สวดมนต์ไหว้พระ ช่วงมาเฮ็ดบ้านหลังนี้เนี่ยมาเฮ็ดบ้านหลังนี้ก็มาเฮ็ดก็โอ้ยปู่เอ้ยมาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บอกเลขบอกเบอร์ได้หยังเนาะหางถูกหางยากวางที่
ติ
ก็แบบเมียบ้านเมียนอนยังไม่แรงที่มันก็ฝันสิล่ะฝันแต่ว่าฝันก็บ่ได้ ว่าเห็นไป เห็นคนไปนั่นมีที่เขียนให้บ่ได้เห็นตัวคนเด้แต่ว่า เสียงเป็นเสียงคนมา
ครับ
เสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายแต่ว่างวดอันที่วังนังหัน ที่บอก63นี่เป็นผู้เฒ่าอยู่เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงข่อยเห็นคักอยู่นี่
ครับ
ข่อยก็คิดในใจว่า ผู้เฒ่าผู้หญิงนี่ ถ้ามึงบ่เป็น4มึงก็เป็น9ข่อยก็ว่าจังซี่เด้ข่อยก็ได้ บัดนี้สิไปซื้อ64นี่เขาบ่ขายเขาว่ากัน64นี่ เขาจ่ายครึ่งเดียวข่อยเลยว่าโอ้ยกูบ่ซื้อแม่นดอกย่ำกูถือจ่ายครึ่งเดียวย่ำ ถ้าย่ำกูบ่ถือสุดที่เอาครึ่งหนึงบ่เลยบางสิเลยบ่ซื้อก็เลยซื้อแต่63นั่นล่ะ
ครับ
ไอ้ส่วนมากมันจะเป็นจังซี่กันเลขเขาได้มานะปึ๊บมันก็ว่าจ่ายครึ่งหนึงกันชั้นครึ่งหนึงข่อยสิบ่ซื้อข่อยบ่ยอมเสียเงินเลยเพราะว่าย่ำมันได้ย่ำเขามาเก็บเฮาเขาก็มาเอาเต็มๆแม่นบ่ก็เลยบ่เอาบ่อยากเสียเปรียบ
บาดนี้
แต่ตามาเฮ็ดงานอยู่นี่ ตาฝันได้สามงวดแล้วติจ้า
นี่งวดที่3
นี่งวดที่สามงวดคือว่างวด478นั่นก็สามโตเลยบ่
สามตัวเลยบอกสามตัวเลยแต่บ่บอก874เนาะ
โอ้เป็นโต๊ด
ข่อยก็นำตั้งแต่844 7447นี่แล้ว8448นี่แล้วเราบ่ได้นั่นบัด
เพราะว่าเพิ่นบอก 874บ่ซื้อหกประตูหมุนเลย
มันบอก 874 บ่
8778ว่าตัดบ่
ไต่สัตว์ได้หยังเพราะว่าบอกไงว่ามันบ่มีเงินนะ
จ้า
บอกตรงรถว่าบ่มีเงิน
จ้ะ
บ่มีเงินซื้อบ่กล้าซื้อกันสินั่นแน่กะ ย่านติดหนี้ ย่านบ่กล้าเล่นบ่ง่ายรถ
เพราะว่าเฮามาเฮ็ดงานมันก็ค่าแพงค่าแห้งไว้นำเนาะตาเนาะ
เฮามาเฮ็ดงานกัน ก็เอาเงินไปแต่ซื้ออยู่ซื้อกินไปแต่ละ
มันบ่ได้เว้าส่วนเจ้าของบ้านบ่ได้เว้าซื่อนายให้ห้าฟัง
กันเฮา บ่ได้เว้าสู่เราฟังเราก็ ย่างมาอยู่ทางอื่นก็เราบ่ได้หัวซาเราคือกัน
มื้อนี้เราย่างกายมาไกลว่ะ
ย่างกายมาไกลเลยคิดว่า บอกเรียกตูนี้ก็น่าได้คือได้ยินว่าเรานั่นมันสั่นก็เลยบอกเราซื่อ
ติ
จักสิถือบ่ถือดอก
จ้าแม่น
จ้า
ความฝันเนาะก็เว้าสู่กันฟัง
อยู่ พ่อชื่อว่าจังได
ชื่ออุดม
พ่ออุดมโลดเนาะ ช่างอุดมช่างอุดม
ฝันว่าเป็น
ข่อยนอนอยู่หน้าข่อยบ่ได้นอนอยู่บ้านดอกกันไปข่อยไปหาข่อยกันอยู่หน้า
บัดนี้คันนั้น คันเมื่อใดคันพ่อบ่ได้มาเฮ็ดนะเอ้ยมาเฮ็ดงานนี่ก็ไปหาพ่ออยู่หน้าได้
อยู่หน้า
บ้านหยังพอบ้านหยัง
ตรงหน้า มันนุ่นสวรรค์บ้านอยู่
อืม
ไปหน้าซุ้มแสงเลยก็ไปหน้าซุ้มแสงเลยก็เลี้ยวลงมาก็เลี้ยวพอดีไปฮอดวัดเขาเจ้าหัววัดไปหน้าซุ้มแสงบ่
ครับ
เลี้ยวขวาลงมาก็แล่นมาแล่นมา เรื่อยๆเรื่อยๆหน้าก็สิมีสาบักใหญ่ติดถนนดอก
จ้า
ถอยอยู่หั่นล่ะ
แล้ว
ลูกกระต๊อบอยู่หั่น
ฝันนี่ล่าสุดนี่ เป็นผู้หญิงมาบอก
อันนี้คือฝันตรงหมดดิตัวนี้ตรงหมด
ฝันเมื่อใดเมื่อใดพ่อ
ต้องงวดเลย
พอดีเลขออกแล้วก็ฝันเลยเนี่ยมือเช้ามาฝัน
โอ้
เลขออกตัวนี้ต้องหมด
แสดงวันแรกวันที่16นั่น เลขออกแล้วยังมันนอนยังมันขึ้นฝันเลย
ฝัน
ตัวใดละบาทนี้พ่อ
314
314
เพิ่นไปบอกพ่อ
บอก
เป็นผู้หญิง
เพิ่นก็สิว่ามันคือปึกแต่กูบอกมันคาๆก็น่าสิว่าได้ก็บ่จักว่าความฝันเนาะ
314โตสีใดพ่อ
สีแดงจึงๆเลยล่ะนี่ตัวนี้
เพิ่นเขียนให้เลยบ่
เขียนให้
ข่อยยังสิตัดสินใจอยู่นี่ข่อยว่าสิซื้อ5คูณ5มัน500คูณ500มันที่ตัวเลขนี่
โอ
โอ
คิดว่า
้
้
ในใจข่อยนี่ว่าสิซื้ออยู่นี่ กะว่าฮอด
เขาตัดให้เราบ่
วันที่ 1 มาข่อยสิซื้อเลยเด้อ
ตัดเลย
ตัด
มันมีซ้ำนั่นนะตัดเลย 31 34 14เลยน่ะ
เลขตัวนี้มีแค่นี้
ว่าเลขก็หลายตัวก็สิว่าพอตัดขึ้นเล่าบางหนึ่งหันเห็นบ่314นะโอ้งามงามงามสิได้ซื้อนะมัน
เดี๋ยวบ่หลายตัว
พ่อไว้เยอะ
ข่อยว่าสิซื้อตัวละ500นี่ 500คูณ 500นี่ละ
เอาเบิ่งดูบาทนี่
คักบ่
ตัวนี้ละ
บาทโถคือมาคักมาเลยแถบบาทนี่
ซุมนี้ละ นี่ละ
หันมา FC เบิ่งน้ำแน่
เลขเนี่ยโอ้ยก็ให้กล้องเบิ่งบาทนี่
นี่ละนี่ละนี่ละ
จ้าเอาใส่เอิกไว้เลิศจ้า
นี่
จ้าโอ้ยนี่งามคักบาน
เออ พี่น้อง คักบ่บาทนี่
ปฏิมันถือเด้อ
ความฝันเนาะ
ถือนิ่งๆนิ่งๆพ่อนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
ความฝันเนาะความฝันเนาะ
เออเนี่ย
แต่คือจังอัน ผ่านๆมาเนี่ยมันคือเป๊ะอยู่ติ
เปะอยู่ดิเสือบ่เปะบ่แม่นดิเปะอีหลีเด้
จ้า
บ่ได้เว้าสู่ผู้ใดฟังซื่อๆยามมื้อเช้ามาตื่นขึ้นมาฝันแล้วก็ไปบอกตาตากับยายอยู่บ้านยาย เจ้าซื้อเลขนี้เด้อข่อยฝันดีคักเด้ 874 มื้อคืนนี่ฝันคักอยู่
บังกัน มุนออกนะ
เพิ่นก็บ่ไปซื้อดอก มันออกมาออกอีหลีไว้ว่าหามเอ้ยซั่นดอกกูมาเสียดายเด้ว่า
ฝันแล้วมักแห้งบ่พอมักหลายบ่แม่นจ้ะ
แต่ ตัวนี้บ่ ไม่ บ่ซั่นว่าสิลงทุนตัวละ500คิดว่าในใจเลข3ตัว
กสิคัก
ก็นั่นละก็สิคักเติบอยู่ดอก
โอ้แสดงว่าคุณพ่อมักแห้งอยู่เนาะ
เออ
มาแข่งอยู่
สิลงทุน500 3ตัวสิตัดเด่นบ่นี่
ตัด
บ่ตัดสิเล่นก็คือเล่นตรงๆไปเลยตัวนี้
เล่น3ตัวนี่
เล่น3ตัวเล่นตรงๆไปเลย
มันฝันคักเด้ติ
แล้วก็ซุ่มนี้ก็
พอสองตัวสิบ่เอามันสิครึ่งว่า 78
2ตัวก็จะเอาอยู่ 2ตัวก็สิ1441นี่ล่ะก็สิตัดเอาซุ่มนี่ล่ะถ้ามันซื้อก็ได้ก็สิว่าได้ซื้อหลายดอก
จ้า บ่หลายดอกเนาะ
ซื้อตัวละ10ละ20บาทนี่ล่ะพอได้ฟังบ่มีเงินเนาะ
อันสองตัวแต่ว่าสินักเอาสามตัว
3ตัวนี่ล่ะสิยิงยี่
เอาถือไม้อีกเนี่ย
สิยิงยี่ใส่3ตัวนี่ล่ะนี่
โอ้สิเทื่อนเอาเลยเหรอติ
นี่ละ
3ตัวนี่
ตัวนี้ละคิดว่ามั่นใจอยู่
เอา แคบแคบพี่น้องแคบ
เพิ่นบอกคักบอกแน่ติ แดงจึงคืงเนาะ
เพิ่นมาเขียนให้เป็นตัวแดงแค่นั้น
ละ ปฏิหารมันคือ ข่อยก็บ่ได้มั่นใจหรอกแต่ว่าข่อยฝันมาเนี่ยมันถือกมาจังซี่นะแล้วก็บ่ข่อยก็บ่รู้จักกับผู้ใดผู้บันไดข่อยก็เลย
จ้ะ โอ้
นั่นมาแล้วสมมุติว่ามันลดแม่นบ่
เออ
เออ
คัน
นั่น
เอา
ลดมาข่อยก็ว่า
เอา
ลดลงมา
คันรถ
กันสมมุติว่านั่นก็สิเป็นประมาณ35นี่ล่ะประมาณนี้เลข กันมันมา
เอามันรถบ่น่ะ
บ่คันมันลดโอ้ก็มันขึ้นไหมคันมันขึ้นข่อยก็ลืม
ก็ 34 35 เด้
เออ
เออ
ความหมายเรา
นั่น
เอาให้กล้องเบิ่งอีพ่อวงกลมไว้ให้พ่อ
นี่ นี่ละนี่ละแค่นี้ละแค่นี้ละแค่นี้ละ
คันแม่นขึ้น
คันมันลดคันมันลดนี่
มันขึ้นแต้ม
ขึ้นแน่
เออคันมันขึ้นคันมันขึ้นเออข่อยก็ได้
ขึ้นหนึ่งแต้ม35ว่ะ
คันมันขึ้น
มันขึ้นสิเป็น35
เออคันมันขึ้นคันสมมุติว่านั่ง
คือว่าอาจสิเป็น
แต่ว่า
315คือจังอันเว้าสู่ฟังหั่นล่ะเนาะพ่อเนาะพิจารณาเบิ่ง
คันมันสิ คันสิไปเฮ็ดหลายหลายมันก็เลยหลายตัวข่อยก็เลยบ่เฮ็ดมันบ่คิด
ค่ะ
ข่อยก็เลยบ่คิดข่อยว่ามันคันมันมาก็มาตัวนี้ล่ะ
เอาตรงๆ 314แล้วเนาะ
อืม
เออ
พ่อเนาะ
นี่ล่ะตรงๆนี่ล่ะ314นี่ล่ะ แล้วก็ว่าข่อยก็มักตัวนี้ล่ะคักเดี๋ยวนี้ว่าคุณมัก
จ้ะ
เลข